สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับไฟเราวันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราวันนี้คือ จริงๆเรารักกันไหมนะคะ จริงๆแล้วเรารักกันไหมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ มาดูกันว่าจริงๆแล้วคุณและเขารักกันจริงหรือเปล่านะคะ มันใช่ความรักจริงๆไหมเนาะนะคะ จริงๆเรารักกันไหม Demonstrate Love ความทรงจำในความรักการหาว่าอะไรคือความสำคัญนะ แล้วก็นะคะ โอ้ Love Endurance นะ รักแบบ คือเขาบอกว่านะคะ ให้มองหาว่า จริงๆแล้วมันมองหาความสำคัญ มองหาข้อดี มองหาอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่สำคัญของกันและกันนะนะคะ การค้นหาสิ่งที่มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคนรักนะนะคะ คือเรื่องที่สำคัญของกันและกัน แล้วก็รักตลอดไป รักไม่มีสิ้นสุด Love endurance นะ Love do not give up or lose fear นะคะ เขาบอกว่ารักแบบว่าไม่ยอมแพ้ ไม่กลัวสิ่งใดนะรักตลอดไปนะคะ ความจริงแล้วเรารักกันไหมคะ รักไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> ตอนนี้อาจจะอารมณ์ไม่ดี เขาบอกว่านะคะ บางครั้งเราต้องยอมจำนนต่อสิ่งเก่า ก่อนที่สิ่งใหม่จะเข้ามาปล่อยวางและทุกอย่างจะได้ผล อืม New Beginning ขึ้นมาอีกแล้ว การผจญภัยครั้งใหม่รออยู่ การเริ่มต้นใหม่ นะคะ การผจญภัยครั้งใหม่รออยู่โอบกอดมันและใช้ชีวิตในฝันอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นต้องลืมเรื่องราวเก่าๆซะ นะคะ ถ้าอยากที่จะมีความสุข มีชีวิตใหม่ๆ นะ นะคะ มองหาข้อดีในตัวกันและกัน มองหาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นตัวกระตุ้นความรักนะ พวกคุณรักกันตลอดไปได้นะ รักกันแบบมั่นคง รักกันไม่ รักกัน รักกัน เออ จะพูดยังไงอะ แต่ว่ามันต้อง บางครั้งน่ะ เมื่อความรักอะ มันเดินทางมาและวางทางอะ มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่เจอเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นน่ะ ถ้าเอามาฝังจิตฝังใจอะ มันจะทำให้ เส้นทางนั้นมันรกขึ้น รกขึ้น นะคะ เดินยากขึ้น เพราะฉะนั้นนะ เขาถึงบอกว่านะคะ บางอย่างต้องปล่อยวาง แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะนะคะ โอบกอดมันและใช้ชีวิตในฝันอย่างมีความสุข อืม สมาธิ คนที่มีสมาธิ จะ มีสติและปัญญานะ จะไม่เป็นคนที่ คือเวลาเจอเหตุการณ์อะไรอะ จะตั้งรับได้ทันก่อนที่จะบางคนอารมณ์มาก่อนเนาะนะคะ ความจุที่จะรักก็ไม่รู้อะ รักไม่อั้นนะ นะคะ รักได้ตลอด รักแบบว่า เออ Love Endless ความจุที่จะรักก็ไม่รู้สินะนะคะ ฉันรักเธอได้ตลอดนั่นแหละ ความรักครั้งนี้มัน มัน มัน มันแบบว่ายังไงอะ สุดๆอะ happy happy อะ <laughs> นะคะ อ่ะ ไม่ต้องพูดต่อนะ ให้ไพ่บอกแล้วกันนะคะ นะ มันเป็นโชคชะตานะคะ พวกคุณเป็นคู่กันเนาะนะคะ เป็นโชคชะตาเป็นคู่กัน happy happy ไว้นะนะคะ มีความสุขเถอะนะ ปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วมันจะมีความสุขมากๆเลยนะ มันจะมีเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่า Yes นะคะ เป็นคนที่ใช่ของกันแล้วกันแหละ อะไรอย่างงี้นะ นะคะ ใช่แหละ มันคือความรักนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันจะ happy happy นะ รักได้แบบไม่มีขีดจำกัดจริงๆนะคะ Love Endless ความจุที่จะรักมันแบบมีแต่ความรัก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 เกิดขึ้นเนาะ มีแต่ความเสพติดกันมีกันและกัน คิดถึงเมื่อยามห่างไกลกัน เอากันและกันออกจากหัวไม่ได้ เสพติดกันมีกันแล้วนะคะ ขาดกันไม่ได้ trust นะคะ เชื่อและศรัทธาในความรักครั้งนี้เถอะนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าเชื่อใจกันได้นะนะคะ ไม่ว่าการแสดงหรือการกระทำมันจะเป็นยังไงเนาะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าสถานการณ์อะไรจะเป็นยังไงก็ตาม trust ขึ้นมา trust ขึ้นมาบอกเนี่ย บางครั้งคุณอาจจะไม่มีความเชื่อแล้วก็ได้นะนะคะ yes มันคือความรักนะนะคะ <laughs> อ่า ผู้พิทักษ์ การป้องกัน ความขี้เล่น เวทมนต์ ผู้พิทักษ์ การป้องกัน ความขี้เล่นนะคะ ความสนุกสนาน ความขี้เล่นของคุณ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขานะ นะคะ คุณเหมือนคนที่เป็นได้ทุกอย่างเลย การปกป้อง คุณน่าจะเป็นคนรักที่ ที่ดีคนหนึ่งนะ แล้วก็ความสนุกสนานนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดมากๆเลยนะ สำหรับเขานะคะ อันนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พลังสร้างสรรค์ แม่ของแม่ก็คือความรู้สึกเป็นแม่ ความรู้สึกถึงความอบอ้อมอารี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มันเหมือนเป็นที่ที่น่าอยู่นะนะคะ เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนสถาน ฟ้ามีความรู้สึกว่า อ่า มันอบอุ่นใจ มันมีแรงดึงดูด มันมีความเป็นพลังแห่งคนที่อบอ้อมอารีนะคะ นะ อืม บางทีคุณและเขาอาจจะชอบไปอธิษฐานหรือนะคะ ไปเข้าไปสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรอะไรอย่างนั้นด้วยก็ได้นะนะคะ อืมฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขาจะได้แต่งงานกัน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ <coughs> ขอดู energy ตอนนี้หน่อย ทำไมมี Love Endless ขึ้นมา พวกคุณไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่มาเจอกันหรอกนะนะคะ โชคชะตานำพาให้มาเจอกัน Ten of Swords เนี่ย มีเรื่องทำให้กันเสียความรู้สึกอย่างแน่นอนนะคะ มันไม่งั้น <laughs> ไม่มีคำถามนี้หรอกเนาะนะคะ จริงๆเรารักกันไหม มันก็เป็นแบบสำหรับคนที่มันรู้สึกเฟลเฟลเนาะช่วงนี้อารมณ์แบบนะคะ เนี่ย แปดดาบอะ หวั่นเกรงนะคะ หวาดกลัว ว่ามันจะไปต่อกันได้ไหม จะไปต่อกันได้ไหมเนาะนะคะ อ่ะ โอเค ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรปิดกั้นเนาะนะคะ Page of Pentacles ฟ้ามีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้ปล่อยกันนะ แม้ว่ามันอาจจะเปราะบางแล้วช่วงนี้นะ อารมณ์เปราะบางก็ได้นะคะ King of Pentacles เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันก็ยังถือกันไว้อยู่กอดกันไว้อยู่นะ นะคะ อืม ยังเป็นคนที่สำคัญของกันและกันอยู่ แม้ว่ามันจะเปราะบางก็ตามเนาะนะคะ แต่มันยัง ยังโอบกอด ยัง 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 ยังหนักแน่นในความรู้สึกอยู่นะนะคะ มีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกอย่างแน่นอน สิบดาบขึ้นมา ใครสักคนหนึ่งอาจจะนะคะ พักเบรกกันไปสักพักหนึ่ง อืม มันไม่ได้ปล่อยอะ ฟ้าจะไม่บอกว่าเลิกกันนะ เพราะมันไม่ได้ปล่อยนะคะ อืม มันเป็นการแค่เสียความรู้สึกแล้วก็นอยๆ อารมณ์นอยๆอะนะคะ มาขอดูพลังงาน ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวธาตุลมแล้วก็ธาตุดินนะคะ ธาตุลมกับธาตุดิน พลังงานธาตุลมแล้วก็ธาตุดินนะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อย Page of Cups นะคะ เขาเป็นคนที่ใช่ ถูกใจตั้งแต่แรกเจอนะ นะคะ เขาคุณอยากให้เขามาง้อแหละนะ นะคะ มันอาจจะมี The Star Six of Wands ชัยชนะ Queen of Pentacles โอเค คุณอยากให้เขามาง้อเหมือนกำลังดัดนิสัย นะคะ อยากดัดนิสัยเขา อืม อยาก อยากให้เขาเห็นความสำคัญของคุณเนาะนะคะ ประมาณแบบว่าคุณก็มีดีนะ The Star นะคะ คุณอาจจะลุกขึ้นมาแต่งสวยมากในช่วงนี้ แต่งตัวดีดูดี แต่ แบบอย่างนี้เลยปิ๊งปังนะคะ เพื่อต้องการเอาชนะเขา แต่คุณจะ ไม่ใช่แบบ แต่มันเป็นการรักตัวเองนะ เป็นการที่เห็นคุณค่าในตัวเอง นะคะ สิ่งที่ทำมันเหมือน เขาต้องสำนึกผิดสินะ นิสัยบางสิ่งบางอย่างของเขาเนี่ยนะ มันต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องดัดนิสัยอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะนะ เป็นเหมือนต้องการเอาชนะเขาด้วยนะ อืม ก็อาจจะนิ่งนะคะ นิ่ง นิ่ง รอเขามาง้ออย่างมีความหวัง นะ ให้เขาพยายามนะคะ เอาชนะใจคุณแล้วกัน คุณจะนิ่งนะ คุณอาจจะ ไม่รู้อ่ะ มันเป็นการแบบนิสัยบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือเป็นอีโก้ของเราที่ชอบเอาชนะก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นการที่อยากดัดนิสัยของเขาอะนะคะ ว่าขอความรู้สึกของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณหน่อย Four of Wands นะคะ ก็เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่อยากอยู่ด้วย อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ เป็นคนที่สำคัญ อืม หนึ่งถ้วย รัก <laughs> เขาอะรักคุณ แต่คุณน่ะแบบประมาณเหมือน เหมือนก็รู้สึกดีอะ มันเหมือน เหมือน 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 เหมือนรักตัวเองแล้วอะนะคะ อืม สี่ดาบ เขาอะจะอยาก take action น่ะ แต่คุณน่ะนิ่ง อ่า จริง มันก็ใช่ ตอนนี้คุณนิ่ง ต้องการเอาชนะดัดนิสัยเขาด้วยการนิ่งนะคะ อืม เขายิ่งร้อนรน อะ ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่ง อุ๊ย จะทำยังไงดีนะ อยากอธิบายนะคะ Knight of Swords Knight of Wands อยาก take action อยากเข้าหา อยากพูด อยากคุย อยากแสดงถึงความ ในใจ อยากพูดออกมา อยากอธิบายอะไรอย่างเงี้ยนะ ฟ้าไม่รู้ว่าพวกคุณ มีเรื่องอะไรกันนะคะ เพราะมันขึ้นสิบดาบมาใบแรกเนี่ย น่าจะมีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกอย่างแน่นอนนะคะ ทำให้อีกฝ่ายน้อยๆน้อยๆ แล้วก็แบบ เทนะคะ เทเลย อืม เหมือนกลับมา โฟกัสที่ตัวเองแล้วทำตัวเองให้แบบว่า หล่อสวยดูดี ทำให้เป็นจุดสนใจ ทำให้ เออฉันก็มีดีนะ อะไรอย่างนั้นนะนะนะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ เขาอยู่ไม่ได้ ร้อนรนนะคะ นะ ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งแบบจะบ้าตายอยู่แล้วนะ เขารักคุณมากๆนะคะ รักแบบมั่นคง อ่ะ นะ รักแบบ ไม่คิดจะไปไหน เหมือนปักหลักอะ สี่ไม้เท้าอะ มันคือ มันคือบ้านที่สมบูรณ์แล้วอะ เข้าใจปะ มันมองว่าคนคนหนึ่งเป็นบ้านแล้วนะ ในนี้นะ นะคะ มีเสน่ห์ เป็นบ้านที่อบอุ่น เป็นคนที่อยากสร้างครอบครัวด้วยอยู่แล้วนะ อย่างที่บอกในตอนแรกนะคะ เพราะฉะนั้น ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาปักหลักแล้ว นะคะ สี่ไม้เท้า มันคือการ ฝัง เสาบ้านจนครบสี่มุมแล้วนะนะคะ จริงๆมันต้องมีกี่ ห้าใช่ไหม <laughs> เออ แต่เขาบอกว่า แต่ด้วยหลักการเวลาทุกคนวาดรูปตอนสมัยเด็กๆจำได้ปะ ก็จะมีสีนะนะคะ สี่มุมใช่ไหมบ้านนะ <laughs> อ่า มันเป็นบ้านที่มั่นคงแล้ว เขาปักหลักแล้ว แล้วก็รัก รักแบบปักหลัก รักแบบว่าใช่แล้วอะไรอย่างนั้นนะนะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณนิ่งอ่ะ เขาก็ร้อนรนทนไม่ไหวอยู่แล้ว อืม เนาะ ฟ้าขอดูข้อความหน่อย แต่ด้วยไพ่ทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมาเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่า ใช่นะ พวกคุณรักกันนั่นแหละนะคะ มันมีช่วงเวลาที่มีความสุข มันมีความรู้สึกอยากเติมเต็มกันและกัน แต่มันมีช่วงอารมณ์น้อยแค่นั้นเอง พวกคุณสามารถไปต่อกันได้นะ ถ้าโฟกัสสิ่งที่สำคัญ มองหาสิ่งที่สำคัญแล้วเอาอกเอาใจกันเนาะ นะคะ อืม เชื่อ เชื่อใจกันและกัน พอ trust ขึ้นมา ฟ้าอยากให้เชื่อใจกันและกันเนาะ นะคะ ไม่ใช่ฟ้าหรอกไพ่ <laughs> เออ เดี๋ยวจะหาว่า เอาอ่าน อ่านเข้าข้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เราอ่านตามไพ่นะคะ อ่ะ ธาตุไฟ ธาตุลมนะ ธาตุน้ำนะคะ ธาตุดินก็มานะนะคะ คนวันเสาร์ วันอะไรอีก ยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันสงสัยว่าคุณมีความสุขไหม ที่ไม่มีฉันน่ะ มีความสุขไหม เขาบอกว่า ฉันรู้สึกแม้ว่าเราจะห่างกันนะคะ รู้สึกถึงคุณได้แม้ว่าเราจะห่างกัน อืม ห่างกันเหรอ I want to feel that way again ฉันอยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง แบบไหนอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ พวกเธอรู้สึกแบบไหนกันหรอ I want you <laughs> ฉันต้องการคุณนะ นะคะ I love you unconditional love lovely <laughs> นะคะ แบบรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ รัก ฉันต้องการคุณ และฉันรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆ และฉันไม่ค่อยว่างด้วยช่วงนี้นะ เขาไม่ค่อยว่าง เขาน่าจะทำงานเยอะ ทำงานหนักด้วยนะคะ อืม หรือมีเหตุอะไร I remember every detail เขาบอกว่าฉันจดจำทุกรายละเอียดเกี่ยวกับวันนั้น นะมันมีความทรงจำดีๆต่อกันอยู่แล้ว มันมีเรื่องที่สำคัญ เป็นคนที่สำคัญนะคะ ความทรงจำทุกอย่าง เรื่องราวทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณและเขา มันอยู่ใน ถูกจารึกในความทรงจำมากมาย memory นะคะ นะ ความจุที่จะรัก แล้วก็ love endurance นะคะ เพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่ารักกันมาก ฉันเริ่มเข้าใจบทสนทนาของเราแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่เข้าใจคุณ ตอนนี้เขาเข้าใจคุณแล้วนะ เข้าใจสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณทำนะคะ อะไร ฉันผูกพันกับคุณมากๆนะคะ ฉันรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ ฉันผูกพันกับคุณมากๆ บอกแล้วนะคะ การเสพติดกันและกัน มันมีความเสพติดกันและกันอยู่ในนี้ แล้วมันขาดกันไม่ได้แล้วอะนะคะโอ้ เขาบอกว่า ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉันในสักวัน บอกแล้วมันต้องมีเรื่องที่ทำให้กันนอยเนี่ยนะ คุณน่าจะนอยเขานะคะ นะ มีเรื่องที่ทำให้รู้สึก อ่ะ ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ เสียความรู้สึกบ้างนะนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนั้นน่ะ เขาต้องการคุณนะ แล้วก็รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะคะ นะ รักแบบว่าอยาก อยากที่จะรัก อืม เพราะฉะนั้นนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่า happy happy นะคะ โชคชะตา มันเป็นโชคชะตาของคุณ คุณอย่าไปซีเรียสนะ เอาให้มันมีความสุขดีกว่านะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่ารอยยิ้มเสียงหัวเราะของคุณ มันทำให้เขามีความสุข อืม นะ ความสุขของคุณคือความสุขของเขานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองเศร้านะ เวลาคุยกับเขาหรือเวลาอะไรก็ตาม ส่งพลังงานความสุขออกไปนะ ให้เขารู้สึกว่า ให้เขาไม่รู้สึกผิด ให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาต้อง ต้องอะไรอ่ะ มันเหมือนคนที่แบบ ฉันผิดขนาดนั้นเลย เสียอกเสียใจ เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบกังวลอะไรอย่างนั้นนะนะนะคะ นี่คือคนที่เรารักกันนะ นะคะ เพราะมันเป็นรักแบบไม่มีเงื่อนไข ความจริงเรารักกันไหม รัก รักสิคะ รักเหลือเกิน โอ้ยค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ รักเหลือเกิน รักล้นเอ่อ แทบจะแบบ รักแบบบูชานะคะ รักของพวกคุณเนี่ยมันเป็นรักที่มีความจริงใจ รักที่โรแมนติก รักแบบบูชา รักเอ่อล้นนะ นะคะ ไม่อาจปล่อยกันไปได้หรอก ฟ้ามองว่ามันเป็นคนที่สำคัญไปแล้วนะ นะคะ อย่าต่อต้านความรู้สึกเลย ฟ้ามีความว่า มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามนะคะ เขาไม่ปล่อยหรอกนะ นะคะ เหมือนรวมพลังนะ นะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าห้าไม้เท้าใบนี้มันคือการรวมพลังนะคะ รวบรวมความกล้ารวมพลัง ร่วมแรงร่วมใจอะไรอย่างนั้นนะนะนะคะ เหมือนรออิสระจากบางสิ่งบางอย่างเลย สถานการณ์ที่มันวุ่นวาย รอการปลดปล่อยจากสถานการณ์ที่วุ่นวายนะคะ เพื่อให้เป็นสิบเหรียญนี่ ฟ้ามีความรู้สึกว่าพวกคุณแบบ เป็นคู่ชีวิตกันนะ นะคะ จริงๆ เนี่ยเฝ้ารอคอยนะคะ เฝ้ารอคอยวันนั้น Three of Cups ความสุขนะคะ เฝ้ารอคอยวันที่จะมีความสุข ความแฮปปี้ Five of Swords ห่างกันจริง อาจจะด้วยอารมณ์หรือมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะ หรือถ้าไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ก็อีโก้เนาะนะคะ Justice อืม โอเค Justice ปิดเป็นใบสุดท้ายนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าการตัดสินใจความถูกต้องความยุติธรรมนะนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่มันชัดเจนถูกต้องยุติธรรม คู่ควรอะไรอย่างนั้นนะนะนะคะ คนวันศุกร์ก็มานะนะคะ รอคอยความสุขได้เลยนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่ามัน มันอาจจะต้อง เหนื่อยในการรอ มันอาจจะต้องพยายามหน่อยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ สถานการณ์ที่วุ่นวายก็รอที่จะเป็นอิสระ ฟ้ามองว่ามีความรู้สึกรอเป็นอิสระจากสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง อืม ห้าดาบ ห้าไม้เท้าเนี่ย ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคนสองคนที่ทะเลาะกันแล้วมีปัญหาชอบเอาชนะกัน ก็อาจจะเกี่ยวกับปัจจัยรอบด้านที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะนะคะ ครอบครัวการงานหรือเปล่าเนาะ แต่ฟ้ามีความรู้สึกว่ายังไงคุณก็ได้ในสิ่งที่คุณต่อสู้นะคะ คุณต่อสู้คุณยืนหยัด คุณจะได้ในสิ่งที่คู่ควรและยุติธรรมสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะนะคะ ยังไงก็เป็นฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณจะเป็นคู่กัน แล้วเป็นคู่ที่แบบ Love Endless อะรักกันตลอดไป รักแบบฟันฝ่าคลื่นลมมรสุมอะไรไปด้วยกัน มันมีอุปสรรคอย่างแน่นอน มี มีเรื่องให้ต้องต่อสู้ มีเรื่องให้ต้องนะ แต่เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปขัดแย้งกับสถานการณ์นั้น หรือเอาไปตัวเข้าไปให้มัน เขาอยากให้คุณแฮปปี้นะคะ The Fool ขึ้นมาแล้วก็ยังขึ้นแฮปปี้แฮปปี้อ่ะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณมีความสุขนะคะ ด้วยความที่ไพ่ออกมาอย่างนี้นะ แล้วมันมีการปล่อยวางด้วย ฟ้าอยาก เขาอยากให้คุณมีความสุขในการรอคอยในการต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ อย่าเครียด ไม่ต้องเครียดนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คู่ควรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ คุณแฮปปี้รอเลยดีกว่าเนาะนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กัน เชื่อและศรัทธาด้วยเนาะนะคะ บอกเลยว่าให้คุณสู้แบบไง เหมือนคนไม่คิดอะไรอะนะ The Fool อะ บ้าๆบอๆนะคะ เออ ไม่ต้องคิดอะไรให้มันมาก แบบแฮปปี้มีความสุขนะนะคะ สร้างตัวเอง ดูแลตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็แฮปปี้ มีความสุข คนที่มีความสุข มีแต่คนอยากเข้าใกล้อยู่แล้วนะ แล้วมันจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ นะ ไม่ได้อย่าสู้ด้วยความทุกข์นะคะ อย่าสู้ด้วยความกังวลใจนะ พอขึ้นมาอย่างเงี้ย แฮปปี้ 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 โชคชะตาจะเปลี่ยนไป ฟ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ แฮปปี้ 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 <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ขึ้นมาเฉพาะมีแต่บอกให้คุณมีความสุขนะ ให้คุณมีความสุขไว้เถอะนะคะ Emperor นะคะ เด็กถือ อ่า อัศวินถือเหรียญ อู้ สิบถ้วยสวยงามมากนะคะ คนคนนี้เหมือนคนที่พร้อมที่จะดูแลคุณมากๆนะคะ เขาเหมือนคนที่ Emperor เป็นคนที่พร้อมแล้วที่จะมีครอบครัว พร้อมแล้วที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งนะ นะคะ คุณจงมีความสุขเถอะเนาะ เพราะว่าคนคนนี้พร้อมแล้วและรอคอยที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณ แล้วเขาจะเป็นคนที่พยายามมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คือไม่รู้มันเป็นโชคชะตาของเขาที่เขาจะพยายามเพื่อคุณ อยากดูแลคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณเนาะนะคะ ถ้าคุณคนที่เป็นคนที่แบบความรู้สึกก็ตามนะ ในตอนนี้ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่อยากดูแลใครสักคน คุณก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ ทำไมเราอยากดูแลเขา อยากสร้างครอบครัวของเขา ทำไมเรารักเขาเหลือเกิน ก็นะคะ คุณเป็นคู่กันไงเนาะนะคะ เป็นพรหมลิขิต เป็นโชคชะตานำพาให้มาเจอกัน เป็นความรักที่จะมาเติมเต็มกันแบบนะ จากหนึ่งถ้วยที่มันเริ่มต้นจากรักที่แบบ รักที่บริสุทธิ์ใจที่มอบให้อะ ที่มีให้เขาอะ คุณจะได้ในสิ่งที่คู่ควรและยุติธรรมสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะนะคะ ไม่โกงนะคะ สิ่งที่ยื่นให้บริสุทธิ์ใจ คุณก็ได้ในสิ่งที่บริสุทธิ์กลับคืนมานะคะ ได้สิ่งที่คู่ควรกลับคืนมา ไม่โกงอย่างแน่นอนเนาะนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ สิบเหรียญ สิบถ้วยนะคะ เป็นคนที่จะได้ครองคู่ได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนนะ มันคือความรักที่มั่นคงความรักที่สุขสมหวังมากๆนะคะ happy happy หมอฟ้าไม่พูดอะไรแล้ว happy มีความสุขให้มากๆนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ